อ่ะ สบายดีเนาะท่านผู้ชม
สบายดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สบายดียามค่ำ
มื้อนี้น้องนาเฮ็ดก้อยหอยเด้อ อยากรู้ อิหยังเกี่ยวกับน้องนาถามได้เด้อคลิปนี้เด้อเขียนมาเลยเนาะ เพราะว่ามี FC คนหนึ่ง บอกน้องนาว่าหยังน้องปูนาได้อ่านเนาะ
แม่นอยากให้น้องนาหันเฮ็ดคลิปตอบคำถาม FC แหน่เพราะว่าน้องนาช่วงนี้เพิ่นบ่มีเวลาอันนั้นไปตอบคอมเมนต์ FC เนาะ อันนั้นเห็นน้องปูนาเขาไปอ่านก็เลยเห็นว่า เพิ่นบอกให้ตอบหั้นนะให้น้องนาอัดคลิปตอบคำถาม FC โดยเฉพาะว่าซั่น
อืม
ท่านผู้ชมอยากให้น้องนาตอบคำถามเกี่ยวกับหยังแม่นคอมเมนต์ใต้คลิปตัวนี้เลยเนาะแล้วเราสิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามเนาะ
น้องปูนาเห็นเนาะน้องปูนาเห็น FC คนหนึ่งเขียนมาเนาะแต่ว่าน้องนาบ่เห็นน้องปูนาก็เลยบอกเนาะว่าน้องนา FC บอกว่าให้น้องนา เฮ็ดคลิปแหน่คลิปหนึ่งคลิปตอบคำถาม FC เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถามมาได้เลยเด้อ น้องนาสิเอาคำถาม คลิปตัวนี้แล้วก็ ในคอมเมนต์แต่ละคลิปมารวมใส่กันเนาะว่า FC ถามหยังแหน่น้องนาสิตอบเด้อ มา
ไปกินข้าวแลงนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อก้อยหอย หอยเชอรี่พร้อมกับผักหวดแล้วก็ ผัก หยังวะ
ผักสะมิกนี่
ผักสะเม็ก
บ้านน้องนาเอิ้นผักสะมิกนี่
ผักหอมบัวเนาะแล้วก็มี
บ้าน ท่านผู้ชมเอิ้นหยังนี่
มะเขือ แล้วก็มะแข้งขมเนาะแขกขมเนาะ
ผักขวดนี่ ก้อยหอยเด้อ มาอันนี้ผักหอมป่นเนาะ
มาชิมกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้ผักชีหอม ผักชีหอม ใช่บวงน้องนานี่แหละ
นี่
อ้าวมาเสื่องอยู่ตรงนี้
<laughs>
โอ้ ยั่วๆจ้า น้องนาเฮ็ดสมเนี่ย
ใส่หมึกนอกจังหน่อยเนี่ย ใส่ยังแหน่
ยั่วๆ
หมึกนาวใส่ยังแหน่
น้องนาลวกหอยก่อน ลวกหอยก่อนไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว บ่ฮู้ว่า บ้านท่านผู้ชมเอิ้นหอยหยังเนาะบ้านน้องนาเอิ้นหอยอันนั้นปากกว้างเด้อ
หอยเชอรี่ก็ได้
บ้านท่านผู้ชมเอิ้นน้องปัญญาเอิ้นหอยโซดี้ก็ได้บ่
แม่นเคยเอิ้นหอยเชอรี่
น้องนาดูอ่ะ หยอดแล้วก็มาจิ้ม จิ้มแล้วก็มาต้มใส่เครื่องหอมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ใส่ใบขี้หูดใส่หัวฉิงไคร้ ใส่ข่า
หอยเชอรี่นี่เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ เอาไปต้มแล้วใส่น้ำบักจ้องก็ได้
มื้อหน้าเฮ็ดลาบบักจองเนาะอาหารลาวใต้เด้อท่านผู้ชมเด้อลาบบักจองเด้อ
น้ำบักจ้องแล้วก็เอามาก้อยแล้วก็เอาไปปิ้งแห้งแซ่บเนาะน้องปูนาเคยขายปิ้งหอยเนาะ
แม่น น้องปูนาคือขายปิ้งหอยเชอรี่อะ
แซ่บเมื่อเฮ็ดแซ่บสุดยอด
ข้าวให้แซ่บนะผักกะเพรา
ปลูกโดดหลังบ้านเขาเนาะ
เด้อ ที่ทางบ้านน้องนาเองเด้อผักกะเพราเด้อผักปลอดสารพิษ
แซ่บเนาะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาคือ หมดน้ำไม่เสีย น้ำก่อน เบาส่วนนะ บาวิจีของนาเห็นแนวใดเนาะสูตรของนา นาก็ลวก เรียบร้อยใส่เครื่องหอมมาต้มเรียบร้อย ก็น้องเบล
น้องเบล
ออกไปก่อนคุณดุออกไปก่อนเดียว
กินไม่เป็นหรอก
อย่ามาบังท่านผู้ชมออกไปก่อน
อันเนี้ย
โอเค ฟังความเด้อ
ฟังความ
จะได้กินเด้อ ไม่งั้นไม่ได้กินข้าวนะไม่ฟังความเนี่ย เดี๋ยวให้กินตอนแซ่บๆเด้อ กะ ง่ายกะเอาพริกใจไปเนี่ย เสือน้ำออกเนาะ เอาแต่หอยเนาะน้ำต้มแต่เฮา
หลังจากแกะออกมาจากหน่วยหอยแล้ว
แม่น
แล้วก็มาต้มอีกเนาะ
แม่นต้มใส่เครื่องหอมอีกเทื่อนึงเพราะว่ารับข้าวเนาะ รับข้าว ง่ายก็มาก้อยไปเนี่ย ง่ายกะเอาน้ำออก
ใช้เวลาโดนบ่ต้มจักนาทีจังว่าบ่อยากให้มันสุกแห้งหยังหั้นนะ
น้ำมันร้อนก็เอาลงเลย10 นาทีง่ายก็เอามาจิ้มให้หัวมันออก ให้ว่า จะว่าหมอง
คน
อยู่ปากหอยนี่เด้ให้โดนออกแล้วก็เอามาจิ้มได้เด้
รอท่าก่อนเด้อจั่งกิน
ใส่แบบพริก ใส่แป้งนัวใส่เกลือน้อยหนึ่งน้ำตาลน้อยหนึ่ง ผักนาวหลายๆปลาแดก
บักนาวหลายๆคันบ่ใส่บักนาวหลายนี่มันจะเป็นแบบนั้น
ผักหอมเท่านั้นท่านผู้ชม เหลือทุกคนมา
มันก็สิคาวแม่นบ่
แล้วก็หัวสิงไข่งาซอยใช้หน่อยหน่อย
มื้อหน้าน้องปูนาสิมาเฮ็ดสูตรปิ้งเนาะ ปิ้งแกล้มเหล้านี่สุดยอดเลย พวกอยู่ในชุมชนน้องปูนาหั้นเขามักมาซื้อเนาะน้องปูนาขายดีเดะปิ้งหอย
ปิ้งละ15 บาทเนาะ
แม่น
ปิ้งละ5 บาทน้องปูนาขาย
หึเปรียบพันกีบ
พันกีบจักบาท
5 บาทก็2,000พุ่นพันกีบก็มีนะ
บ่ 3 บาทบ่
แม่น3 บาทเนาะน้องปูนาขายใหม่หนึ่ง3 บาท
อืม
ใหม่พันกีบ ขี่ลาวแถวบ้านมักมาซื้อแกล้มเหล้าเนาะปิ้งหอยเนาะ จี่หอย
อืมหอยปากกวางเนาะคือในเพลงเนาะ
แม่นแหละ
เพลงของคนไทยอ่ะ น้องนาเคยฟังเพลงของคนไทย น้องปูนาหอมไหม
<laughs>
จื้อบ่
เขาบ่ให้ฮ้องก็กินข้าวแล้วสิได้ผัวเฒ่า
อืม อืมผู้สาวผู้แก่คนละเนาะ
แม่น
น้องปูนาจื้อเลยไม่ถามบอก
<laughs> แม่เฒ่าบ่ให้ขอบวงขอซ้ำเวลากินข้าวแล้วก็บ่ให้ฮ้องเพลงเนาะ
อืม
แซ่บเนาะ หลายเด้อนี่เรากินเป็นโลพู้น
อืม หาโลเนาะมาจีบได้ มาจีบได้ทำนี่ให้มันส่ง หอยหาโล จีบได้ประมาณ
มันหนักกับเปลือกเลย
อืม
เราจิ้มออกมาอะ ยังสิแบบว่า มันก็หดเข้า
อืม
อันนี้จิ้มตัวใหญ่นะเนี่ย
ไปเฮ็ดกินได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก้อยสูตรน้องนานี่บ่ยากใส่แต่แบบพริก
อืม
เป็นนัว บักนาวปลาแดก
เอาท่านผู้ชมน้องปูนาสิถามบ่ น้องปูนาว่าสิเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับกินการกินให้ท่านผู้ชมว่าน้องปูนาสิเฮ็ดได้บ่
<laughs> ฝากท่านผู้ชมติดตามเด้อ ถ้าท่านผู้ชมติดตามน้องคุณนาก็เฮ็ดได้
อืม
คันติดตามพันคนไว้แล้วก็24 ชั่วโมง ก็ผ่านกฎของ YouTube แล้ว
ถ้าน้องปูนาเปิดคลิปอันเปิด YouTube ให้ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามน้องปูนาแหน่เด้อ
น้องคุณนาสิเฮ็ดเกี่ยวกับกินแบบนั่งกินแบบแซ่บๆแบบนี้บ่
แม่นแล้วน้องสิมาปูนาสิกินแบบแซ่บๆทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ
น้องคุณนาสิเฮ็ดแบบอาหารแซ่บๆกิน เองอยู่เรือนแบบนั่งกินแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเนาะ อ่า
อืม
ช่องน้องปูนาเนาะ ไผมักแบบ น้ำจิ้มเบิ่งน้องปูนากินจังซี้มักน้องปูนาจังซี้ก็มาติดตามเพิ่นได้เด้อ
คอมเมนต์บอกน้องปูนาแหน่เนาะว่า
บ่
น้องปูนาจะเฮ็ดได้บ่แล้วก็ เราสิตั้งชื่อน้องปูนาว่าชื่อหยังดีเนาะ
อืม
สิตั้งชื่อหยังดี อันน้องนาพาทัวร์แล้วก็เป็นน้องปูนาน้องปูนาพาหยัง
พากินบ่หรือว่า
พาสวบ <laughs>
<laughs> อืม
มันผักแกบมันแซ่บเนาะ
มะเขือ เขือขุย
อุ้ยหมักถั่วไปตลาด
เนาะ
ไปเลาะตลาด เลาะตลาดยามแลงถั่วเบิด
อืม
ไปเบิดเลยเนี่ย จานบางอย่างกินสองคน
อืม นายเริ่มอิ่มเด้อ กินบ่หยุดเนาะแซ่บ
แซ่บเนาะ ยังไม่ได้กินกับข้าวเลยนี่
กินเป็นซื่อๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดกินดินได้เด้อผักแซ่บๆกินกับ นี่ผักแซ่บๆ
กินแกมเนาะ แซ่บโดด
พิมพ์เข้ามาเลยเนาะอยากให้น้องนาย อยากถามหยังเกี่ยวกับน้องนาพิมพ์เข้ามาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เปิดให้ถามเด้อ เพราะว่าน้องปูนาเห็นเนาะ เห็นคนชื่อว่าหยัง ถาม
อ่านกันไว้สมมติว่าอ่านชื่อภาษาไทยบ่เป็นปานใด
เพิ่นว่าแนวใด
ว่าอยากให้น้องนา อัดคลิป ตอบคำถาม FC หน่อยน้องนาไม่ค่อยตอบคำถาม FC ด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าน้องนาบ่มีเวลาเด้
บางที แม่นบางทีน้องนาออกไปเฮ็ดคลิปเดะ ออกไปเฮ็ดคลิปก็ได้ปิดเน็ตแหน่ เบิ่งผ่านๆแหน่แต่ว่าเวลาน้องนากลับมาอยู่บ้านจั่งซี้น้องนาก็อ่านทั้งเบิด อ่านทั้งเบิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับน้องนาอ่านช้าอ่านหยังเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ฝากติดตามตอนต่อไปเนาะ
แม่นแต่ว่าอยากให้น้องนาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็บอกได้เด้อ น้องนา เฮ็ดได้ พาไปเบิ่งนั่น เบิ่งนี่ได้ก็สิพาไปเนาะ
เดี๋ยวเหี่ยบ้างเรา
สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แม่นคนเวียดเพิ่นว่าคันเอิบนี่แม่นแซ่บแรงเดะ ถ้าคนลาวว่า บ่มีมารยาท
มันไม่มารยาท <laughs> คนไทยกับลาวคือกัน
<laughs> บ่
จ้ะ แล้วถ้าเกิดกินในท้องเอือนนอกเนาะเราบ่ได้ไปกินในแบบว่าหลายคนหรือว่าชุมชนหรือว่าสังคมเนาะ ถ้าเรากินในสังคมเราก็
เอิบแบบนี้แม่นแบบว่าน่ารังเกียจเนาะ
บ่ได้แม่นมันน่ารังเกียจเนาะแต่ว่าเราเอื้อมอยู่เพื่อนเราเองบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวน้องนาสิกิน บักนาว น้องนาเฮ็ดแบบนี้ โอ้ยสวงนอนเลยตัดออกแบบนี้เอาในออกเนาะเอาแต่ใจเด้บ่น้องปูนาชิมบ่
สมยังไง
บ่สม เพราะว่ามันเข้ากับปลาแดกเด้ สูตรน้ำปลาแดก
น้องเบลมาอีกแล้วมาขอกินอีกแล้ว
น้องเบลออกไปก่อนลูกชายของน้องนานะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดู น้องปูนาเผ็ดกินน้ำ น้องนาเน้นเผ็ดเด้อน้องนามักเผ็ด มา มาท่านผู้ชมดูหน้าดิมักกวนกล้องมักกวนกล้องน้องนาแท้ๆนะผู้นี้นะ ผู้นี้นะท่านผู้ชม ผู้นี้นะมักกวนกล้องที่สุดเลยเวลาน้องนาทำคลิปอยู่ที่บ้านเนี่ย
เบลวะจักเมนหยังเบลวะ
นี่ท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเดียว มาหอมน้องนาเลยท่านผู้ชม
มาเรียบปากนี่เพิ่นวะ
อ่ะหอมน้องปูนาด้วย
โอ้โอ
นี่ น้องปูนา
อยากเข้มๆเนี่ยเนาะแล้ววะ
น้ำไม่อาบน้องเบลอ่ะ
เข้มน้องปูน่านี่คือเข้มๆวะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนอันนี้คือ ลูกน้องนานะท่านผู้ชม ลูกชายน้องนาเขาชื่อ ลูกชายเอามองหน้าท่านผู้ชมหน่อย สวัสดี
สวัสดีครับ
นั่งดีๆดิ
อ้วนมากเลยท่านผู้ชม3
ทู
ขวบแล้วนะ3 ขวบแล้ว
สวัสดีครับ ใช่เขา3 ขวบเลยนะท่านผู้ชม เขามีอันเนี้ยโอ้ย
เน่ๆเขาหายแล้ว
ไม่อายไม่ให้นะ น้องนาจับตรงนี้เขาไม่ได้นะท่านผู้ชม
<laughs> เขาไม่ชอบ
เขาโตแล้วเขาไม่ให้จับมาใครทำนะท่านผู้ชม
<laughs> บอก
เนี่ยเห็นไหม
มาจับข่อยนะ
เขาเห็น เอ๊ะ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 เห็นสิ
ข่อยเมื่อยนะยังมาจับข่อยนะแล้วปะ
สวัสดีท่านผู้ชม
เฮ็ดตาเหลือกเฮ็ดตาเหลือกมาเบิ่งน้องปูน่าเนาะ
เนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมน้องเบลว่านะไม่
ปล่อยข่อย เอ๊ะจะข่อยแล้วอดได้ แต่ว่า
เอา
เอามาเฮาสิมาปิดคลิปเลยเนาะ
เอาน้องเบล
ปิดคลิปแล้ว เนาะอย่าลืมเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาเบิ่งคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เลยเนาะว่า
เอาไม่ด่าไม่ให้ไม่ให้
อยากหูยังเกี่ยวกับน้องนาหรือว่าเกี่ยวกับน้องปูน่าก็ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วเราจะมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามท่านผู้ชมเบิดทุกคำถามเลยเนาะ
ไม่เอา โอเค
อันนี้ก่อน
เอาน้องบาย
บ๊ายบา
น้องเบลโหแล้ว
ย